สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใบไม้มีรูค่ะ ต้นไม้ที่มีรูปทรงของใบไม้นะคะ สวยสมชื่อราชินีแห่งใบไม้ ก็คือต้นมอนสเตอร่าค่ะ เป็นพืชที่มีต้นกำเนิดจากเขตร้อนชื้น ตามป่าดิบเขาและหมู่เกาะของทวีปอเมริกา โดยมอนสเตอร่ามาจากภาษาลาติน ซึ่งแปลว่าผิดแปลก เนื่องจากลักษณะรูปทรงของใบที่มีขนาดใหญ่ และมีรอยฉีกขาด เป็นลายสวยราวกับได้รับการฉลุอย่างประณีตสวยงาม ทำให้ต้นมอนสเตอร่ากลายเป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน ด้วยความที่เมืองไทยมีอากาศร้อนชื้น เหมือนกับแหล่งกำเนิดนะคะ ต้นมอนสเตอร่าเลยกลายเป็นพืชที่ปลูกในเมืองไทยได้อย่างสบาย การปลูกต้นมอนสเตอร่าค่ะ สามารถปลูกได้ในห้องแอร์ไม่มีปัญหานะคะ แต่ควรเลือกตั้งบริเวณที่มีแดดรำไรอากาศถ่ายเทได้ดี จะเจริญเติบโตและมีใบที่เขียวสวยงามให้เราค่ะ การรดน้ำก็คือ 2 วันครั้ง แต่อย่าให้ชุ่มจนเกินไปหรือน้ำขังนะคะ แนะนำให้ปลูกลงในกระถางเซรามิก หรือดินเผาที่มีอุณหภูมิเย็น ยิ่งถ้าเป็นกระถางที่มีรูก้นกระถางเพื่อระบายน้ำจะดีมาก การใช้กาบมะพร้าวผสมดินเพื่อรักษาและการดูดซับความชื้น ก็เป็นสิ่งที่ควรจะใช้วัสดุพวกนี้ค่ะ แต่หากกระถางที่ไม่มีรูระบายน้ำก็ไม่เป็นปัญหานะคะ แต่อย่ารดน้ำจนมากเกินไปนั่นเอง ในการที่เราจะเช็คนะคะ ว่าต้นมอนสเตอร่าเนี่ยมันมีความชื้นหรือมีน้ำขังอยู่หรือเปล่า ให้เราเนี่ยใช้นิ้วมือนะคะ ในการสัมผัสที่หน้าดินว่ามันมีความชื้นหรือไม่ ถ้าดินแห้งเมื่อไหร่ก็ค่อยรดน้ำค่ะ แต่ที่สำคัญคืออย่านำมอนสเตอร่าไปตั้งไว้ที่ตรงแดดตรงๆเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะจะทำให้ใบที่เขียวขจีของเราอาจจะกลายเป็นใบสีน้ำตาลและไหม้ได้ค่ะ เจ้าต้นมอนสเตอร่าค่ะ จะเติบโตด้วยการแตกกิ่งใหม่ออกมา และขยายออกมาเป็นก้านใบใหญ่โตไปเรื่อยๆค่ะ แต่ลำต้นของมันจะไม่สูงขึ้นจากเดิมสักเท่าไหร่ ในการดูแลใบของมอนสเตอร่าให้สวยงาม เราควรหมั่นใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดฝุ่นนะคะ ออกจากใบเพื่อให้ใบของมันเนี่ยมีความสวยงาม ใบของต้นมอนสเตอร่านะคะ จะมีสารพิษบางอย่าง เมื่อสัมผัสกับตัวสัตว์เลี้ยง แม้จะไม่อันตรายมาก แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ ดังนั้นบ้านใครที่เลี้ยงสุนัขและแมว ก็ควรปลูกในกระถางที่มีขาตั้งที่สูงๆนะคะ แต่สำหรับคนนะคะ สารพิษที่อยู่ในใบของมอนสเตอร่าจะไม่เป็นปัญหากับเรา นอกจากจะสร้างความสวยงามและความร่มรื่นสบายตาให้เราค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ต้นมอนสเตอร่ายังมีประสิทธิภาพในการฟอกอากาศในห้องได้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามครบจบในต้นเดียวเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะคุยกันเรื่องต้นไม้ต้นอะไรเป็นต้นต่อไป ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง Hipster Claw's Studio ค่ะ ขอบคุณนะคะ